สวัสดีค่ะ ชาวปีนักษัตรปีระกาหรือปีไก่นะคะ ก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เรียกได้ว่าชีวิตของคุณเนี่ยผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆมามากมาย ปีใหม่แล้วนะคะ ชีวิตจะต้องเจอแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆ ก่อนอื่นนะคะ แม่หมอจะขอแนะนำไพ่จิตวิญญาณแห่งสัตว์สำหรับปีนี้นะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะส่งกำลังใจถึงคุณนะคะ คุณได้ไพ่นกไนติงเกลนะคะ จิตวิญญาณแห่งนกไนติงเกล ไพ่กำลังจะบอกกับคุณว่าความรักอยู่รอบตัวคุณเสมอ ไม่ว่านะคะ ชีวิตของคุณจะเจอเจอเรื่องราวใดๆนะคะ ทุกสุขประการใดก็ตาม จงจำไว้เสมอว่าคุณไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้เพียงลำพัง คุณมีความรัก อยู่รอบตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นความรักจากญาติพี่น้อง จากคุณพ่อคุณแม่ จากคนรัก จากครอบครัว จากเพื่อนฝูงมิตรภาพที่ดี แต่คนเรามันเลี่ยงไม่ได้หรอกค่ะ มันก็ต้องเจอมิตรภาพที่ไม่ดีบ้าง ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณเป็นทุกข์บ้าง แต่จงเชื่อเสมอนะคะ ว่าโลกใบนี้ยังมีความรัก ที่จะโอบกอดคุณเสมอ สำหรับคนปีระกาหรือปีไก่ลักษณะของคุณเนี่ยจะเป็นคนค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ ชอบสวยๆงามๆ ชอบของดูดีมีราคานะคะ หรือชอบอะไรที่มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ยิ่งคนไหนนะคะ ถ้าเกิดคุณรักมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามคนรักลูกหลาน อะไรก็ตามเนี่ย คุณจะใส่ใจเขาเป็นพิเศษ มันเลยกลายเป็นความรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ย มันจะออกจะจู้จี้ไปสักเล็กน้อยนะคะ อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียของคุณ ก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้นะ แม่หมอมั่นใจ ว่าชาวปีระกาเนี่ยจะรู้สึกฮึกเหิม อยากจะตั้งหลักให้กับชีวิต อยากจะมองหนทางในการสร้างเงินสร้างรายได้ ปีนี้ขอให้คุณตั้งอกตั้งใจนะคะ ไม่ว่าสภาพเศรษฐกิจหรือสภาพสังคมมันจะเป็นยังไงณเวลานี้นะ เอาเข้าจริงๆ เราก็ยังต้องมีชีวิตต่อไป เราก็จะต้องสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองต่อไป เราก็ต้องเอาตัวรอดต่อไปถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับวินาทีกับวิกฤตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จงเชื่อมั่นในศักยภาพความสามารถของคุณ ปีนี้ในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน อาจจะต้องมีการดิ้นรนมากขึ้น อาจจะต้องมีคู่แข่งนะคะ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการทำงานอะไรที่มันจะต้องมีคู่ค้าคู่แข่งก็ต้องระมัดระวังให้ดี จะทำเอกสารสัญญาใดนะคะ ต้องคุยให้เคลียร์คุยให้ขาด ไม่เช่นนั้นอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ การเจรจาใดๆนะคะ คุณจะต้องมีหลักฐาน มีเอกสาร มีความละเอียดรอบคอบ จำไว้นะ ไม่ว่าคุณจะสนิทกับใครแบบไหนก็ตาม ทำอะไรต้องมีกติกาให้แน่นอน เพราะไม่ฉะนั้นอาจจะเกิดปัญหาภายหลังได้ โดยเฉพาะอะไรที่มันเป็นผลประโยชน์ของคุณจงรักษามันให้ดี สำหรับในเรื่องราวของความรักนะคะ อย่างที่บอกไปต้นคลิปแล้วนะคะ ปีนี้คุณได้ไพ่จิตวิญญาณแห่งนกไนติงเกล ความรักอยู่รอบตัวคุณ จงมองความรักให้เจอนะคะ มันไม่ได้จำกัดความความรักไว้ว่าเฉพาะคนรักหรือคู่รัก ความรักมีหลายรูปแบบค่ะ ความรักจากคุณพ่อคุณแม่จากครอบครัว จากผู้หลักผู้ใหญ่ ความรักจากเพื่อนที่แท้จริง ความรักจากคนรัก ผมมีมากมายนะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวอ่อนแอท้อแท้ผิดหวังอย่างไรก็ตาม จงมองหาคนที่รักคุณอย่างแท้จริง แล้วปีนี้นะ แม่หมอจะแนะนำ อยากให้คุณต่อสู้เพื่อตัวเอง และคนที่รักคุณ อย่าลืมนะคะ ความรักจะโอบกอดคุณเสมอ และก็จะอยู่รอบตัวคุณ สำหรับคนที่มีครอบครัว มีแฟนอยู่แล้ว ปีนี้นะ ช่วงกลางปีเป็นต้นไปอ่ะ ถ้าเกิดคุณเจอปัญหาอะไรเข้ามาทดสอบชีวิตรักคุณ พยายามอย่าปะทะคารมกัน นะคะ อารมณ์โมโหมันมีได้ทุกคนแหละ อารมณ์ไม่ถูกใจมีได้ทุกคน ถ้าเกิดคุณไม่พอใจที่จะพูดคุยกันนะคะ เอาให้อารมณ์เบาลง มีสติก่อน ที่เราจะคุยกัน ที่เราจะแก้ไขปัญหากันดีกว่าการปะทะอารมณ์ณเวลานั้น รับรองได้มันจะนำไปซึ่งปัญหา และปัญหานี้มันอาจจะนำไปซึ่งบุคคลที่สามหรือมือที่สามเข้ามา เพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังในเรื่องนี้นะ สำหรับ คนที่ยังไม่มีคู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ตั้งแต่ต้นต้นปีจะมีคนเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอน จะเริ่มมีเสน่ห์แล้วนะคะ ก็ค่อยๆคคิด ค่อยๆพิจารณาไป ดูให้ดีก่อน ดูให้แน่ใจก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจคบกับใครไปนะคะ อย่าคบกับใครเพียงเพราะไม่มีใคร เพียงเพราะเราเหงา ความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเองก็อยากจะได้ความรักที่ดีที่ยืนยาว เพราะฉะนั้นเลือกแบบพิจารณาให้ดีอ่าส่วนเรื่องของการเงิน การเงินเรียกได้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตั้งแต่ต้นต้นปีเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะพอมีจับจ่ายใช้สอยแหละ แต่แม่หมอก็อยากจะให้คุณวางแผนเรื่องของค่าใช้จ่ายให้รัดกุมนะคะ กลางปีเนี่ยอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายนะ ชาวปีนักษัตริย์ปีระกาหรือปีไก่เนี่ย ถ้าเกิดเคยให้ใครหยิบยืมเงินไปนะ พยายาม นะคะ ติดตามให้ได้ตั้งแต่ต้นต้นปีนะ เพราะถ้าเกิดกลางปีเป็นต้นไปเนี่ย มันอาจจะมีสิทธิ์ที่จะต้องเหนื่อยหน่อยกว่าจะได้เงินคืนนะคะ เหนื่อยหน่อยบางทีอาจจะสูญหายได้เลยนะ อาจจะไม่ได้คืน อันเนี้ยต้องระมัดระวัง หรือว่าถ้าเกิดใครมาขอความช่วยเหลือคุณก่อนที่คุณจะให้ความช่วยเหลือเขาไป คุณต้องคิดก่อนว่าคุณให้ไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่ได้คืน คุณจะลำบากไหม คุณจะเดือดร้อนไหม ถ้าเกิดคุณไม่เดือดร้อนแล้วคุณอยากจะช่วยเขาจริงๆ แม่หมอก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันจะต้องเดือดร้อนนะ ถ้าเกิดเขาไม่คืนตามเวลาที่กำหนด คุณเองก็จะต้องลำบากลำบน ทางที่ดีก็ไม่ควรนะ เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องโดนโกงบ้าง หรือว่าจะต้องเอ่อโดนหลอกบ้างนะคะ ในเรื่องของเงินทอง อันนี้ให้ระมัดระวัง การทำดีควรทำดีให้ถูกคนและถูกเวลานะ อย่าเอาความใจดีของเรามาทำร้ายตัวเราเอง อันนี้คือการเตือนจากแม่หมอนะชาวปีระกาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทิศทางในชีวิตของคุณเนี่ยเริ่มต้นที่ดีนะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในศักยภาพความสามารถของคุณ ไม่ว่าในจังหวะช่วงเวลาใดคุณอาจจะต้องเจอเจอปัญหาอยู่บ้างนะคะ ความไม่สบายอกไม่สบายใจทำอะไรไม่ได้ดั่งใจไปบ้างนะคะ ความกัดกุ้มในหัวใจก็อาจจะมีบ้าง แต่จงเชื่อเถอะ คนเราอ่ะมีทุกข์มีสุขกันทุกคน ขอให้คุณฝ่าฟันไปจนถึงจุดมุ่งหมายที่คุณคาดหวังไว้ และจงศรัทธาในความสามารถ ศรัทธาในตัวตนของคุณ ความสำเร็จรอคุณอยู่ แม่หมอไม่ได้บอกว่าชีวิตคนเรามันจะได้ มันจะโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะคะ ถือว่าเป็นรสชาติชีวิต ถือว่าบททดสอบที่มันเข้ามาเนี่ย มันคือรสชาติที่จะเติมเต็มความสนุกให้กับชีวิตของเรา ไม่ให้จืดชืดเกินไป จงเชื่อมั่นในตัวเอง และจงเชื่อเสมอว่าคุณมีคุณค่าเพียงพอที่จะไปถึงจุดมุ่งหมาย และความสำเร็จที่คุณตั้งไว้ ขอให้คุณโชคดีค่ะ